สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนได้มาทำงานต่างแดนในกิจวัตรการทำงานต่างแดนเป็นจังใดแน่พี่น้องจ้าผู้นั้นก็ว่าจังซี่ผู้นี้ก็ว่าจังซั่นอยากฮู้เป็นจังใดตามมาเบิ่งนำกันจ้ะว่ามื้อหนึ่งหลังจากแล้วงานแล้วเราเฮ็ดอีหยังแน่พี่น้องมาตามมาเบิ่งนำกันนะคะ อันนี้ก็คือเตียงที่รถแล้วจากลูกค้าไปได้สักพักนี่นะคะ พี่น้องจ้าแล้วก็จะจัดการเก็บผ้าทั้งหมดที่เราใช้กับลูกค้าแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ อันนี้คืองานประจำเด้อพี่น้องจ้ะ กิจวัตรประจำวันที่รถจะต้องทำในทุกทุกวันนะคะพี่น้องจ้ะ เอาผ้าทั้งเบิดทั้งสิ้นที่เราใส่แล้วนะจ๊ะ ใส่ตะกร้า เลยพี่น้องจ้ะ แล้วเรียบร้อยเสร็จสิ้น ก็เก็บผ้าเก็บผ่อนจ้า เก็บผ้าเก็บผ่อนทำความสะอาด เตียงทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ ก็จัดการ เปลี่ยนปลอกหมอนพี่น้องคะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำความสะอาดพี่น้องจ้ะ นี่เลยนะคะ เรียบร้อยในการหลังจากที่ลูกค้าออกจากร้านแล้วก็ต้องเก็บผ้าแบบนี้พี่น้องจ้า นี่คือหนึ่งอย่างที่เฮ็ดนะคะ แล้วก็เอาผ้าที่อยู่ในตะกร้านี่พี่น้องจ้า วางไว้รอให้คุณสามีเพิ่นมาเอาจ้ะพี่น้องเอาผ้าไปทำความสะอาด แล้วก็หลังจากหันโลเฮ็ดอีหยังอีกแน่ๆว่าตีงานในร้านมีเฮ็ดหยังอีกจ้ะ หลังจากนั้นก็คือต้องไปทำความสะอาดอยู่หลังร้านจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพอลูกค้าแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะก็ต้องเสิร์ฟน้ำแม่นบ่จ้ะเก็บแก้วไปล้างนะคะไปนี่ก็คือแก้วที่พอเวลารถใส่ให้กับลูกค้าพี่น้องจ้า ลูกก็จัดการล้างแล้วก็คว่ำไว้นะคะปัตตานีก็จะส่วนพี่น้องนะคะ มาเช็ดแก้วทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะเรียงไว้เอาเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ กิจวัตรประจำวันจ้า งานในร้านโลเฮ็ดอีหยังแน่ พี่น้องก็สิเห็นนี่เลยจ้ะ กิจวัตรประจำที่รถต้องเฮ็ดในทุกๆอาทิตย์ที่จะต้องทำก็คือ นี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะทุกๆมื้อ ทุกๆมื้อที่เราจะต้องเฮ็ดจ้ะคือหลังจากลูกค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ต้องทำความสะอาดนะคะพี่น้อง ทำความสะอาด ทั้งความสะอาดแก้วทำความสะอาดเตียง แล้วก็เก็บผ้าเก็บผ่อนพี่น้องจ้าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องที่รถจะต้องทำนะคะ หลายคนก็จะว่าทำงานนะเฮ็ดอีหยังแน่โลดก็สิว่านะคะพี่น้องนี่เลยจ้าอันนี้คืองานของรถที่รถต้องเฮ็ดจ้ะพี่น้องจ้าคือเว้าง่ายๆว่าถ้าเฮาเฮ็ดเองได้นะคะค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อยลงค่ะพี่น้องจ้าโลดก็ถือว่าเฮ็ดงานไปนำนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะพี่น้องจ้าเลี้ยงลูกไปนำเฮ็ดงานไปนำคือมันจะบ่ระบุเจาะจงจ้ะพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังแน่ๆจังซี้นะจ้ะค่อยๆเฮ็ดจ้ะพี่น้องงานในร้านมันจะมีให้ทำไปเรื่อยๆจ้ะหลังจากลูกค้าแล้วก็บ่แม่นแต่แล้วแค่นั้นจ้ะเฮาต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในร้านเองจ้ะแล้วก็หาเวลานะคะพี่น้องหาเวลาทำเองโดยที่แบบว่าบ่ต้องจ้างผู้ใดจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาเก็บเงินที่เฮาจ้างคนอื่นนะคะเพื่อที่คล้ายๆกับแบบว่าถ้าเฮาเอาเงินไปจ้างคนอื่นรายได้ที่เฮาได้มาเนาะจ้ะพี่น้องมันก็ลดน้อยลงนั่นเองจ้ะก็คิดซะว่าจ้างตัวเองทำความสะอาดไปด้วยประมาณจั่งซี้จ้ะพี่น้องมันก็บ่ได้หนักได้หนาหยังดอกจ้าแต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องเป็นคนทำนะคะบ่แม่นงานหนักพี่น้องแต่ว่ามันเป็นงานที่เราจะต้องทำบ่อยๆแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าแต่เราจะได้ความเป็นอิสระค่ะคือเว้าง่ายๆว่าถ้าเราอยากค่าแรงเรามันก็สิเหลือน่ะนะพี่น้องจ๋าถามว่าลำบากบ่โลกก็บ่ได้ลำบากขนาดนั้นดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเพียงแค่ว่ามันคือภาระหน้าที่และการงานที่เราจะต้องรับผิดชอบจ้ะพอเราได้เฮ็ดงานเรื่อยๆพี่น้องจ๋าโลกก็เป็นคนเฮ็ดงานประจำนะคะถ้าเราเป็นคนเฮ็ดงานประจำจ้ะมันจะบ่รู้สึกเมื่อยพี่น้องจ๋ามันจะรู้สึกว่าเราจะทำได้เรื่อยๆนั่นเองจ้ะขอแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะคะใช้ชีวิตอย่างไรในต่างแดนนะคะกันนี่เลยจ้ะพี่น้องนี่ก็อีกหนึ่งอย่างที่รถทำเป็นประจำนะคะก็จะมีพี่ๆ FC บางคนบอกว่าโอ้ยว่าซั่นว่าไปเป็นเมียฝรั่งเลยคือสิสบายเนาะเพิ่นก็สิว่าพี่น้องจ๋าก็คือถามว่าสบายบ่ก็บ่ได้ลำบากแต่ก็บ่ได้ว่าอยู่บ้านนั่งกินนอนกินอย่างเดียวจ้ะพี่น้องก็ต้องออกมาทำมาหากินคือคนทั่วไปแหละจ้ะก็เหมือนเรามีสามีไทยนั่นแหละจ้ะแต่เพียงแค่ว่าเพิ่นเป็นต่างชาติจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็ผู้อยู่นี่เพิ่นก็ทำมาหากินคือกันจ้ะ เพียงแค่ว่าหน้าที่การงาน ถ้าเฮาแยกแยะได้นะคะพี่น้อง เฮาก็สิสามารถทำงานด้วยความสบายใจจ้ะ แบบว่าบ่ต้องอาศัยผู้ใด เฮาอาศัยโตเฮาได้อยู่ประมาณจั่งซี้นะจ๊ะ ยังเฮ็ดงานได้อยู่ก็เฮ็ดไปซะก่อนพี่น้อง โลคิดแบบนี้นะจ๊ะ คิดว่าอะไรที่เราทำได้ก็ทำไปซะก่อน คนเฮามันเฒ่าไปหน้าพี่น้องจ้า พอมื้อหนึ่งเฮาเฒ่าแล้ว เฮาบ่ไหว เฮาเมื่อย เฮาอยากพักผ่อน ก็จั่งว่ากันใหม่พี่น้อง อาจจะยังไม่หยุดทำร้าน แต่อาจจะหาคนมาซอยประมาณจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง แต่ ณ ตอนนี้เวลานี้โลยังเฮ็ดคนเดียวไหว ก็เฮ็ดคนเดียวไปซะก่อนนั่นแหละจ้ะพี่น้อง มันก็บ่ได้หนักได้หนาหยังนะคะ ก็พอได้เรื่อยๆนะคะ นี่คือวิถีชีวิตของสาวอีสานในต่างแดนอีกหนึ่งอย่างจ้ะ หนึ่งอย่างของโรสเลยพี่น้องจ้า อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆนะคะพี่น้อง ไม่มีอะไรยุ่งยากจ้ะพี่น้องจ้า เพียงแค่ใจเราสู้ บ่ว่าสิงานหนักงานเบางานหยังก็ซ่างจ้ะ สู้เฮ็ดกับงานไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอย่างอื่นนะคะ ว่าโรสเฮ็ดอิหยังต่ออีก และหลังจากล้างแก้วแล้วโรสก็เรียงแก้วไว้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ก็เมื่อวานนะคะ หลังจากเลิกงานก็เอาผ้าไปปั่นเนาะ ปั่นแล้ว ปั่นแล้วก็อบเลยพี่น้อง อบแล้ว เช้ามาคุณสามีก็เอาผ้ามาส่งจ้ะ พอพ่อใหญ่เอาผ้ามาส่งโรสแล้วจ้ะ โรสก็มีหน้าที่พับจ้ะพี่น้อง บาดนี้พับผ้านะคะ พับผ้าที่เอาไปปั่นนะคะ ที่ใช้เสร็จจากลูกค้า เอาไปปั่นแล้ว เฮาก็มาเก็บเข้าตู้อีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่แหละก็คือวิถีชีวิตพี่น้องจ้า สาวอีสานในต่างแดนนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย พี่น้องก็สิว่า โอ้ย โรสเฮ็ดอิหยังอยู่น้อ ก็สิว่า โรสก็จะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละจ้ะ ให้พี่น้องได้เห็นว่าโรสเฮ็ดอิหยังแน่ๆนะคะ พี่น้องท่านใดที่อยากฮู้ว่า ไปอยู่เมืองนอกเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดอิหยังอยู่แน่ๆ เพิ่นคือสิอยู่ดีกินดีน้อ ประมาณจั่งซี้นะ พี่น้องได้เห็นทุกอิริยาบถของโรสเลยจ้ะ เพราะบางทีโรสก็จะมีไลฟ์สดพูดคุยกับ FC บ้าง อิหยังบ้างนะคะ พี่น้องจ้ะ เพื่อให้เห็นทุกๆอิริยาบถของโรสนั่นเองนะคะ บางทีก็จะทำออกมาเป็นคลิปนะคะ บางทีก็คือไลฟ์สดพูดคุยกันได้เลยนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้โรสกะมาเว้าให้ฟังเป็นคลิปเด้อค่ะพี่น้องจ้า ว่าอยู่ไสกะซ่างจ้ะพี่น้อง ถ้าใจเฮามันสู้ซะอย่างนะคะ ถ้าใจเราสู้ ถ้าเรามีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่เฮาจะเฮ็ดหยังกะซ่างจ้ะ บอกง่ายๆว่าต่อให้เราเจออุปสรรคใดๆก็แล้วแต่จ้ะ ถ้าใจเฮาสู้ เฮาบ่ยอมแพ้กับมันค่ะ มื้อหนึ่งมันก็ต้องประสบความสำเร็จจ้ะพี่น้อง คือจั่งก่อนที่รถจะได้มานะคะ รถก็บ่ได้สุขสบายพี่น้องจ้า ชีวิตมันดิ้นรนในช่วงของชีวิตมีขึ้นขึ้นมีลงลงจ้ะ คือความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับกับทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละมื้อในแต่ละช่วงเวลาจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนำจ้ะพี่น้องว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้น เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ถามตัวเองเสมอจ้ะพี่น้องคะ รถถามตัวเองเสมอว่า โตเฮาเองควรเฮ็ดจั่งใด รถสิเป็นแบบนั้นพี่น้อง เป็นหยังคือต้องถามตัวเอง ต้องถามตัวเองค่ะพี่น้องจ๋า บ่ถามตัวเองสิไปถามไผในเมื่อชีวิตมันเป็นของเรานะคะ ในเมื่อชีวิตมันเป็นของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องถามตัวเองค่ะ เว้าง่ายๆก็คือ เราต้องดูแลตัวเอง อย่าเอาชีวิตของเฮาไปฝากไว้กับผู้ใดนั่นเองพี่น้อง ความหมายของโลกก็หมายถึงจั่งซั้นเด้อจ้ะเด้อ เราไม่คิดที่จะเอาชีวิตของเราไปฝากไว้ที่ใครนะคะ เพราะว่าไปอยู่ไสก็ซ่าง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดพี่น้องจ๋า เฮามาแต่งงานอยู่กับเพิ่นก็จริง แต่ว่าบ่แม่นเฮามาเกาะเพิ่นนะคะพี่น้อง การแต่งงานมันเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ที่เหลืออยู่ที่คนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วจะตกลงกันยังไงพี่น้องจ๋า มันคือการใช้ชีวิตคู่เนาะ มันก็สารพัดล่ะพี่น้อง คู่ชีวิตนั่นหาไสก็หาได้ค่ะ แต่ใช้ชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ย เฮาก็ต้องมีน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้อง พึ่งกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โรสก็คิดว่าโรสทำมาหากินช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ เฮาก็ซ่อยเหลือตัวเองไปพี่น้องจ้ะ อิหยังเฮาซ่อยเพิ่นได้ เฮาก็เฮ็ดไปซะก่อนจ้ะ ไว้ถ้ามื้อหนึ่งเฒ่าแล้วบ่ไหวแล้วจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง เฮาอยากเมือบ้าน เฮาอยากไปอยู่บ้านเฮา พอถึงเวลานั้น เงินเฮาก็พร้อมแล้วจั่งซี้แหมจ้ะ เงินเฮาก็พร้อมแล้ว เฮาก็อายุหลายแล้ว เฒ่าแล้ว พอถึงเวลานั้นก็พากันเกษียณแล้วจั่งซี้พี่น้อง ก็พากันกลับไปอยู่บ้าน หรือไม่ก็อยู่ที่นี่บ้าง ไปอยู่บ้านเราบ้าง ประมาณนี้ซี้นะจ๊ะ คือมันเพียงแค่ว่าเราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนนี้เลยนะแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าพอถึงเวลาแล้วเฮาจั่งสิไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็บ่แม่นนะแม่พี่น้อง คือเว้าง่ายๆว่าเฮาต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะคะ พอเฮาพึ่งตัวเองได้แล้วนะ บ่ว่ามื้อข้างหน้าสิเกิดหยังขึ้นก็ซ่างพี่น้อง เฮาสิรับมือกับมันได้นะแม่จ๋า เราคิดแบบนั้นจ้ะ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็จะรับมือทันนั่นแม่จ๋า เพราะว่าเฮาใช้ชีวิตแบบบ่ประมาท แบบบ่เอาชีวิตเจ้าของไปฝากไว้กับไผแม่พี่น้อง ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้น เฮาก็สิสามารถปรับตามสถานการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นได้นั่นแม่จ๋าพี่น้องค่ะ ชีวิตมันก็จะบ่หักเหจนเกินไปนะคะ นี่เรียบร้อยพี่น้องค่ะ นั่น นี่คืองานที่รถจะต้องทำแล้วค่ะนี่ พอพับมาแล้วเรียบร้อย เฮาก็เอาเข้าตู้นะคะพี่น้องจ๋า นี่แหละชีวิตการทำงานนะคะพี่น้องจ๋า ต้องเฮ็ดทุกอย่างค่ะ มันก็บ่ได้มีหยังหนักหนาคือจั่งที่โรสบอกให้พี่น้องฟังนั่นล่ะจ้ะ มันไม่มีอะไรที่มันจะหนักหนาจนเกินไปนะคะ เพียงแค่ว่าเฮาลงมือเฮ็ดด้วยตัวเฮาเองจ้ะ ลงมือทำ ลงมือจัดการเอง เฮาก็สิได้คำตอบเองจ้ะ บ่ต้องไปแล่นตามผู้ใด เฮาก็อยู่ได้สบายมากเลยพี่น้องจ๋า ต่อให้เราไม่ต้องมีใครเลย เฮาก็สิอยู่ได้แบบสบายชิวๆ เพราะคนเรามันต้องเริ่มต้นจากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ พี่น้องค่ะ แล้วก็อยู่แบบง่ายๆจ้ะ เราอยู่แบบง่ายๆ อยู่แบบไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็อยู่แบบไม่เอาตัวเองเป็นไอดอลให้กับตัวเองนะจ๊ะ เพราะเราจะรู้เราที่สุด เฮาสิฮู้การกระทำของตัวเฮานั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เลยก็เอาผ้าเข้าตู้ไว้ เป็นอิหยังที่ต้องเฮ็ดประจำวันนั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ทั้งแนวความคิดนะคะพี่น้องจ๋า ทั้งแนวความคิด แล้วก็ความอดทนค่ะ ที่เฮาต้องมีนะคะ ความอดทนที่เราต้องมี ความเข้มแข็งที่เราต้องมีจ้ะ บวกกับเฮาต้องระมัดระวังนะคะพี่น้อง ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องหมั่นดูแลตัวเอง โดยการที่พอเวลามีเวลาสักนิดสักหน่อย ปลีกเวลาไปออกกำลังกายบ้าง อิหยังบ้าง พี่น้อง ก็บ่แม่นว่าแต่เฮ็ดงานอย่างเดียวนะคะ เรียบร้อยอีกหนึ่งงานพี่น้องจ๋า นั่นพี่น้องจ๋า เรียบร้อยเสร็จสรรพจ้ะ นี่ก็คือหนึ่งงานของโรสว่าโรสนั้นเฮ็ดอิหยังแหน่พี่น้องจ๋า เบิ่งเอานะคะ นี่ก็คืองานของโรสที่โรสต้องทำเป็นประจำเลยจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นจั่งใดแน่คะพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามาเบิ่งในร้าน แล้วก็เบิ่งว่าโรสเฮ็ดงานจั่งใด โรสอยู่ผู้เดียว โรสเฮ็ดงานแบบใด เฮ็ดแนวใดถึงอยู่ได้ และเป็นหยังคือต้องอยู่แบบนี้ และเป็นหยังคือบ่หาคนซอย เหตุผลโรสก็มาเว้าให้พี่น้องฟังในคลิปนี้นะคะ คือสิ่งที่โรสเฮ็ดนะคะ อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่โรสทำนั้น โรสทำจากความรู้สึกตัวเองจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าเฮาสิไปอยู่ไสก็ให้พึ่งพาเจ้าของให้ได้หลายที่สุดจ้ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ พบเจอกับโรสได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เลิฟยูสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ชีวิตง่ายๆในต่างแดนจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า สู่ผู้สู่คนจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ